兔小贝儿歌。
爱吃蔬菜，好宝宝。宝宝来吃饭啦！
今天吃什么呀？
今天是营养丰富的蔬菜哟。
哇，太棒啦！
一日三餐都有它，
哇，
甜甜脆脆，营养健康。咬一口，洗洗脚，我是爱吃蔬菜的好宝宝。妈妈说不要挑食才能长大个儿，
长大个儿，
多吃蔬菜营养补充多。爸爸说合理饮食健康又快乐，
爱吃蔬菜好宝宝，就是我。
就是我。
一日三餐都有它，甜甜脆脆，营养健康。咬一口，洗洗脚，我是爱吃蔬菜的好宝宝。妈妈说不要挑食才能长大个儿，
长大个儿，
多吃蔬菜营养补充多。
爸爸说合理饮食健康又快乐，爱吃蔬菜好宝宝，就是我。
同学们好，今天我们来学蔬菜。สวัสดีนะเด็กๆ วันนี้เรามาเรียนเรื่องเกี่ยวกับผักกันนะคะ接下来我们来学新生词。พวกเรามาเรียนคำศัพท์ในบทใหม่กันนะคะ第一个生词白菜波矮白吃爱菜白菜ผักกาดขาว再读一遍白菜ผักกาดขาว第二个生词玉米玉莫อีมี玉米ข้าวโพด再读一遍玉米ข้าวโพด 第三个生词，茄子，ชีเอ เฉีย จื 茄子 มะเขือ 再读一遍，茄子 มะเขือ。第四个生词，辣椒，ลอา ล่า จีเอว เจียว 辣椒 พริก 再读一遍，辣椒 พริก。第五个生词，南瓜，นอัน หนัน เกออัว กัว 南瓜 ฟักทอง 再读一遍，南瓜 ฟักทอง。第六个生词，黄瓜，ฮอวง หวง เกอวัว กัว 黄瓜 แตงกวา 再读一遍，黄瓜 แตงกวา。第七个生词，番茄，ฟออัน ฟัน ชีเอ เฉีย 番茄 มะเขือเทศ 再读一遍，番茄 มะเขือเทศ。第八个生词，豆芽菜，ตโอ โต้ อีอา หยา ชื่อไอ ไช่ 豆芽菜 ถั่วงอก 再读一遍，豆芽菜 ถั่วงอก。好啊，我们来写笔顺。今天的笔顺是写一和米的生词。一怎么写呢？跟老师写。横、横、竖、横、点、一。再写一遍。横、横、竖、横、点、一。米怎么写呢？点、撇、横、竖、撇、捺、米。再写一遍。点、撇、横、竖、撇、捺、米。
接下来，我们一起来看会话。ต่อไปเรามาดูบทสนทนากันนะคะเด็กๆ
你最喜欢吃什么蔬菜？เธอชอบกินผักอะไรมากที่สุด
我最喜欢吃白菜。ฉันชอบกินผักกาดขาวมากที่สุด
你不喜欢吃什么蔬菜？เธอไม่ชอบกินผักอะไร
我不喜欢吃豆芽菜。ฉันไม่ชอบกินถั่วงอก
好啊，我们来玩游戏。今天的游戏有什么好玩呢？今天的游戏是连一连，用线จับคู่รูปภาพ。首先，我们来看上面的图片。第一个图片茄子，你们找一找下面在哪？对呀，第二个图片是茄子。第二个图片番茄，你们找一找下面在哪？对呀，第三个图片是番茄。第三个图片白菜，你们找一找下面在哪？对呀，第六个图片是白菜。第四个图片南瓜，你们找一找下面在哪？对呀，第一个图片是南瓜。第五个图片玉米，你们找一找玉米在哪？对呀，第四个图片是玉米。第六个图片辣椒，你们找一找下面在哪？对呀，第七个图片是辣椒。第七个图片黄瓜，你们找一找下面在哪？对呀，第五个图片是黄瓜。
接下来我们来复习生词一遍。พวกเรามาทบทวนคำศัพท์กันอีกรอบนะคะ 白菜ผักกาดขาว อี้หมี่ข้าวโพด เฉียจื่อมะเขือ ล่าเจียว พริก หนันกัว ฟักทอง หวงกัว แตงกวา ฟานเฉีย มะเขือเทศ โต้หยาไช่ ถั่วงอก 今天的作业是第30次了การบ้านครั้งนี้เป็นครั้งที่ 30 แล้วนะคะ 今天的作业是按照前面的生词圈出正确的图片ดูคำศัพท์ข้างหน้า จากนั้นวงกลมรูปภาพให้ถูกต้อง บรรทัดที่ 1 ไปใช่ บรรทัดที่ 2 เฉียจื่อบรรทัดที่ 3 อี้หมี่ บรรทัดที่ 4 หนันกัว เด็กๆสามารถหาคำศัพท์กับรูปภาพ โดยการกลับไปดูคลิปที่เรียนภายในวันนี้นะคะ บ๊ายบาย 再见แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะเด็กๆ